เพื่อนๆผมเป็นน้องแมวแหละ
เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่า Cat Escape นะครับวู้ฮู้ตอนนี้ผมเป็นน้องแมวแล้วเพื่อนๆ กดตรงนี้โอ้เฮ้ย เป็นกล่องด้วยเหรอ ว้าว เฮ้ยเท่อะเฮ้ย อะไร อ๋อ คือเราเราต้องพยายามหนีออกไปจากที่นี่ใช่ไหม ตามชื่อเกมเลยเนาะ นี่คืออะไรอ่ะ กด E กู้ภัยนะครับผม ฟาบเฮ้ย น้องแมว ได้น้องแมวมาตัวนึงแหละเพื่อนๆ กด E โต้ตอบ โอเค นี่กู้ภัยเลย อืมเมียวแล้วเดี๋ยวนะ นี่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 กดปุ่มตรงนี้ อ่า ไปเลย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  แล้วก็กดตรงนี้ อ้าว อ๋อ เราต้อง เราต้องดันอันนี้ไป กดไปเลย โอเค แล้วก็พับ อ่า พรางตัวก่อน พรางตัว <laughs> เป็นกล่อง เป็นกล่องพรางตัว เฮ้ย โห อยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ มีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆงั้นเรา ฟับ อ่า อยู่ตรงนี้ก่อน อือ นี่แน่เอาเป็นน้องแมว นี่ ฟ้าบ โอ้โห เกล็ดหิมะ น้องแมวตัวสีฟ้าเมื่อกี้ น่ารักจังเลย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ เราก็แค่แมวหลงทางตัวหนึ่ง ไม่มีอะไร <laughs> อุ้ย แค่เส้น เฮ้ย ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรหรอก เราต้องไปดันไอ้นั้นมาเพื่อนๆ ดันไอ้ข้างบนนั้นมา เออ ฟ้าเมียว เมียว เออ นี่ไง โอเค อ๋อ มีข้างบนนั้นอีก ไม่จบยังไม่จบ นี่มี มีน้องอยู่ข้างบนตรงนั้น แล้วก็มีตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง โอ้โบ สวัสดีโบ อ๋อ เพิ่มเลือด งำ เฮ้ย กิน กิน กินแล้วอึเป็นสายรุ้งเลยอะ ทำเครื่องหมายไว้เหรอ แสบแล้วนะเจ้าแมวตัวนี้ โอเค ตรงนี้เราต้องไปกดปุ่มตรงนี้ก่อนนะ อือ ป๊าบ มาเลย เป็นใครเอ่ย แมวร้อน เอ้า แมวร้อนไม่เปิดแอร์ <laughs> ตรงนี้เหมือนจะกดได้นะเพื่อนๆ นั่นน่ะ ปุ่มแดงๆตรงนั้นน่ะ กดได้นะ แต่ว่าเราหาทางปีนไปนะ อ่า ค่อยปีนไป นี่ผลักเลย ฟ้าบอืม ดูซิตรงนี้มีอะไรเว้ย โอ้โห มีอีกตัวหนึ่งนี่ไง เย้กัปตันบ๊อบบี้เฮ้ยมีแอปเปิลด้วยนี่ กินเลย งำ <laughs> แล้วก็อึเป็นสีสายรุ้ง โอเค อุ้ยอะไรอ่ะไข่เหรอ
Wow.
ไข่นี่คืออะไรอ่ะ อ้าวต้องเติมเหรอ โอ้โหต้องช่วยตั้งร้อยยี่สิบห้าตัวเลยเหรองั้นเดี๋ยวผมจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันเนาะ ไปกัน นี่แน่ โอ้เฮด เกียร์ต้องกดค้างไว้ ฟ้าบ ตรงนี้ต้องการกุญแจสีน้ำเงินนะ กุญแจเรนโบว์ต้องซื้อโอเค แล้วกุญแจสีน้ำเงินหาจากไหนเอ่ย โอ้กระดิ่ง สวัสดีกระดิ่ง นี่แน่ อ่านี่ผมเจอแล้วกุญแจสีน้ำเงิน มันมีอันนั้นอีก นี่ได้กุญแจสีน้ำเงินมาแล้ว มาเว้ย อุ้ยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก ปีนบนนี้แหละ นี่แน่ อ้าว ไปไม่ได้มันต้องไปทางนู้น งั้นเราปลอมตัวก่อน อือหน่วยกู้ภัยมาแล้ว อ่าแล้วก็ปลอมตัวเหมือนเดิมเฮ้เฮ้เฮ้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไปเลยไปเลยก็ไม่รู้หรอกนี่เราก็แค่กล่องเดินได้ เราแค่กล่องเดินได้ไม่มีพิษมีภัย ไปเลยไปเลย ปั๊บ ไปช่วยตรงนู้นก่อน ช่วยตรงนู้นก่อนดีกว่าฟับ อืม นี่แหละ อุตส่าห์มาทิ้งบอมอะไรไว้ตรงนี้เนาะ อ่าไปได้ไปได้ไปได้ อือโอเค แต่ว่าตรงนั้นเหมือนจะไปได้ด้วยนะ ใช่ไหม เหมือนจะกระโดดไปได้ อ้าวไม่ได้แล้วเหรอ ต้องได้สิเพราะว่ามันมีกล่องอยู่ตรงนั้นไง ปีนไม่ได้อ๋ออ๋อหรือว่าต้องปีนตรงนี้โอ๊ยไม่ใช่ เออแล้วปีนยังไงอะตอนแรกเราก็ปีนได้อยู่แหละ เฮ้ยว่าปีนตรงนี้ แน่เลย ตรงนั้นเหมือนจะเป็นทางไปต่อแล้วเพื่อนๆ ขอลองไปเปิดกุญแจดูก่อนดีกว่า
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้ มีทางไปตั้งหลายทางเลยเหรอ อืม ไปก่อนเลย นี่ทางนี้ก็ไปได้นะเพื่อนๆ อุ้ย มีหัวใจกับดาวเหรอ เอ่อ ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวได้ไหม เอ่อ เปลี่ยนเป็นตัวสีแดงไหม เฮด โอ้ เปลี่ยนได้นี่ไง ตอนนี้เราเป็นเฮดแล้วนะครับผม โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย อืม อ๋อ นี่เป็นด่านเหรอ เป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง อะไรอย่างนี้เหรอ อ๋อ อันนี้คือจุด save ของเรา แล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นแค่ดูไข่เฉยๆ อันนี้เราปลดล็อกมาได้สิบห้าตัวแล้วนะ โอ้ พูดถึงก็เยอะนะ สิบห้าตัว กำลังดีเลย ไปนี้ไปไหนเอ่ย ไปข้างบน ข้างบนนู้นมี บนนี้มี ตัวหนึ่ง เราจะต้องช่วยเหลือ เฮ้ย ช่วยตัวนี้ก่อน ฟ้าบ แกรี่ แกรี่วิสเกอร์ อันนี้ล่ะ นักบินอวกาศ ไปทางนู้นดีกว่า ดูสิ อันนี้เปิดแล้ว เข้าไปข้างบนนู้น อุ้ยกระหล่ำปี อุ้ยกระหล่ำปีเท่อะอยู่เหมือนอันนี้เลยอะอยู่เหมือนเรือซันนี่เลยอะ Thousand Sunny อะในวันพีซอะดูดิเพื่อนๆ เหมือนเลย เหมือน Thousand Sunny เลยอะ <laughs> แต่ว่าเขาใส่กระโปรงนะ แสดงว่าเป็นผู้หญิง โอ้โยกสเตอร์ นี่ นี่ล่ะ แมวซามูไร ว้าว อ๋อ นี่ไงไปชั้นสอง โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นสองแล้วเพื่อนๆ พวกนี้คือต้องซื้อหมดเลยเนาะ มาเลย ชั้นสอง ดูฟรี ตรงนี้ไปได้ไหม ไปได้นะครับ เดี๋ยวต้องเข็นอันนี้มา ชั้นสองเราจะเจอเพื่อนด้วยนะ อือ นี่
อาจารย์ตัวเอง
เย้ย ตกใจหมดเลย อือ ตัวนี้เป็นอะไร ดีเจ ว้าว ดีเจเท่อะสวัสดีครับผมคือดีเจ โจ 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 อายะ ใช่ใช่ <laughs> โอ้จักรพรรดิสิว่าตรงนี้มีอะไร บะหมี่ แมวในสีดำ ซิเลนโซตัวอะไรเอ่ย หิมะนี่เป็นไงแมวผมโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยยูฮูจบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู